เจ้าซื้อหยัง
ข้อยชื่ออีหลา
อีหลาซื้อน่ารักอีหลีอีหลี
เออขอบคุณค่ะ
อืมไปไส
สิสิไปหาอีพ่ออีแม่
อ๋อไปนำแน่ได้บ่
โอ้สิไปได้บ่นี่
โอ้ยก็ข้อยฮักเจ้าข้อยฮักเจ้าเจ้าหลายๆอีหลีเด้อ
ฮักอีหลีบ่ เจ้าบ่แม่นตั๋วข้อยบ่
บ่
บ่ตั๋วบ่
บ่ตั๋ว
บ่ตั๋วอีหลีบ่
บ่ บ่ตั๋วอีหลี
เจ้าสิไปหาอีพ่อข้อยนำบ่
อืมไปไปนำแน่ไปไปได้
ไปหาอีพ่อบ่
เออไปไปให้พ่อ
ไปอยู่บ่
ไปไปเด้อ
ไปนำบ่
ไปไปนำไปนำ
โอ้เจ้าชื่อว่าจั่งใด
เอ่อข้อยซื้อพิงกี้นะ
ปิงกี้บ่
ครับ
ป๊าดชื่อคือน่าฮักแท้
<laughs> ขอบขอบใจหลาย
โอ้มีมีแฟนแล้วบ่
ๆบ่มีดอก
บ่แม่นแม่นบ่น้อ
อืม
คนหน้าตาดีจั่งซี้บ่มีแฟนบ่
อ๋อ อืม บ่บ่มีบ่บ่บ่อยากมี มักมักมีกิ๊ก
เอามักมีกิ๊กบ่
เออ
เป็นกิ๊กได้บ่
ได้อยู่
โอ้ เดี๋ยวไปหาอีพ่อก่อนเด้อ
อยาก เออโอเคโอเคได้ได้อยู่
เอาเบอร์บ่
อิหยังก่อ
เบอร์เอาบ่เบอร์
อ้าวบ่มีมี อยากอยากได้เบอร์บ่
บ่เจ้าสิเอาเบอร์ข้อยบ่
เออโอเคโอเค
สี่สิบสาม
ครับ
เบอร์รองเท้านั่นล่ะ
เออ <laughs> โอ้ยไม่ไม่มีเบอร์เบอร์โทรบ่บ่มีบ่
ไป บ่บ่มีเงินฝรั่งบ่มีเงินบ่ซื้อซื้อโทรศัพท์ให้ข้อยแหน่
โอ้บ่ได้
เป็นหยังบ่
บ่บ่มีบ่มีเงินคือกัน
โอ้ยฝรั่งอิหยังมันขี้นอกแท้
เออ <laughs> กินนอกกินนอกแท้ๆ
<laughs>